ก็จะได้เมอแรงนะที่ตั้งยอดแข็งในระดับนี้นะคะ ประมาณนี้นะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนิดนึงนะคะ คือยอดเนี่ยมันจะมีความที่แบบ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆในการทำเค้กขนมและเบเกอรี่ต่างๆในทุกๆวันค่ะ มาค่ะ เราจะมาทำเมอแรงนะคะ วิดีโอนี้จะอยู่ในขั้นตอนการทำเมอแรงเนาะ เดี๋ยวก้อยนะคะก็จะจับเวลาไปด้วยนะคะ เมอแรงจะมีส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดแค่2อย่าง นั่นก็คือเป็นไข่ขาวนะคะ วันนี้ของก้อยใช้เป็น2สูตรเนาะ ก็จะเป็นไข่ขาว6ฟองนะก้อยก็จะเริ่มจับเวลานะคะ คือทุกคนก็สามารถดูได้นะว่าก้อยเนี่ยเริ่มตีที่ speed กลางนะคะ เราจะตีที่ speed กลางนั่นก็คือเบอร์4นะคะ ก้อยเริ่มตีถึงนาทีที่เท่าไหร่ ถึงจะเติมน้ำตาลลงไปนะคะ ทุกคนก็ดูเลยเนาะ วันนี้2สูตรไข่ขาว6ฟอง แล้วก็น้ำตาลทราย2สูตรก็จะเป็น80 กรัมนะคะ
Okay.
ตอนนี้นะคะก้อยก็ speed เนี่ย speed กลาง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องตีของใครนะคะที่มี speed ถึง5นะคะ เราก็ keep ที่เบอร์2 เบอร์2หรือเบอร์3ก็สลับกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวก้อยนะคะก็จะมีวิดีโอแยกอีกทีหนึ่งเนาะว่าการทำเมอแรงนะสำหรับเครื่องตีตัวเล็กนะคะ โอเค ก็จะเริ่มนะคะแบ่งใส่น้ำตาลนะ เราจะแบ่งใส่เป็น4รอบนะคะ แบ่งใส่น้ำตาลเป็น4รอบเนาะ เวลาเราเทน้ำตาลนะคะ เราจะไม่เทลงที่แบบกระจุกเดียวเนาะ เราจะค่อยๆกระจายนะคะ ก็คือกระจายให้น้ำตาลมันทั่ว โถนะคะ ถ้วยโถตีประมาณนี้นะ กระจายแบบนี้นะคะ อันนี้คือรอบที่2เนาะ
Okay.
ก็ตีไปเลยเรื่อยๆนะคะ keep ที่ speed กลางเลยนะ เบอร์4 เครื่องตีของก้อยมีสูงสุดที่ speed 10นะคะ ตอนนี้ก้อยตีที่ speed 4เนาะ คือถ้าเกิดว่าเราตีด้วย stand mixer นะคะ กับ hand mixer เนี่ยมันก็เหมือนกัน ก็คือ keep ได้เลยที่เบอร์กลางนะ hand mixer ส่วนมากมันจะมี5 step ใช่ไหมคะ เครื่องตีตัวเล็กเนาะ มี5 step เราก็ keep ที่เบอร์2เบอร์2เบอร์3สลับกันไปนะคะ
Okay.
เทคนิคก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ทยอยใส่น้ำตาล4รอบแบบนี้นะคะ เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลา6นาทีนะคะ ใช้เวลาประมาณ6นาทีเนาะในการตีเมอแรงด้วยเครื่องตีตัวใหญ่นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นนะคะ รอบสุดท้าย แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะตีไปเรื่อยๆนะคะ ตีไปอีกประมาณสัก3นาทีเนาะ เวลาที่พวกเราจะทำเมอแรงนะคะ ก็คือสามารถตอกไข่ลงไปในชามผสมได้เลยนะคะ ตอกลงไปเลยแล้วก็ ใช้ช้อนนะคะ ช้อนไข่แดงออกมาเนาะ โดยที่ไม่ต้อง แยกใส่ชามเล็กๆเหมือนก้อยนะคะ อันนี้ก้อยสาธิตให้ดูเนาะ ก็เลยต้องแบ่งใส่นะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ไข่ ใส่แป้งแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราจะทำเลยก็คือตอกใส่ชามเลยนะคะ
Okay.
ตอนนี้ไข่ของเราก็จะเริ่มฟูนะคะ วิดีโอนี้เราจะไม่ใช้ cream of tartar เนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะสอนนะคะว่าใช้ cream of tartar เนี่ยตอนไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูในวิดีโอการทำด้วยเครื่องตีตัวเล็กนะคะ วิดีโอนั้นเราจะใส่ cream of tartar เนาะ
Okay.
คือ cream of tartar เนี่ยนะคะ มันจะมีคุณสมบัติให้ตัวไข่เราเนี่ยค่ะ มันฟูนะคะ ฟูเร็วเนาะ คือบางทีอย่างที่เมืองไทยนะคะ ไข่อาจจะไม่ได้สดมากเนาะ เวลาเราตีนะคะ มันก็จะฟูช้าเนาะ ฉะนั้นนะเราก็จะใช้ cream of tartar นะคะ ช่วยนะคะ ช่วยเพื่อที่จะให้ไข่เนี่ยมันฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ ฟูขึ้นมาได้ง่ายเนาะ ตอนนี้ไข่ของก้อยนะคะ มันก็สดใหม่นะ สดใหม่เลยนะคะ ทั้งเย็นทั้งสดเนาะ ก้อยก็ ไม่ได้ใส่ cream of tartar นะ คือที่จริงถ้าเกิดใครมั่นใจว่าไข่ของตัวเองเนี่ยสดแล้วก็ลืมไปได้เลยนะคะ ลืม cream of tartar ไปได้เลยเนาะ เราก็จะตีนะคะ ตีไปเรื่อยๆเนาะ ก็ให้สังเกตนะคะ ให้สังเกตว่าหัวตีของก้อยเนี่ย มันจะแกว่งประมาณนี้นะ ระดับนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านไป5นาที เมอแรงที่ได้นะคะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ นะคะ เวลาเช็คนะคะ ก็คือคนคนคนนะคะ คนตรงขอบโถแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือตอนนี้นะคะ มันยังไม่ได้ก็คือเกือบจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะตีไปอีกประมาณสัก1นาทีนะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เวลาเรายกออกมาเนี่ยค่ะ มันยังแบบมีไหลเป็นสายอยู่นะคะ เดี๋ยวก้อยค่ะจะตีอีกสัก1นาทีเพื่อที่จะให้มันตั้งยอดที่มันแบบแข็งกว่านี้นิดนึงนะคะ เหมือนเดิมก็คือ speed กลางนะคะ เหมือนเดิม ขั้นตอนนี้นะคะค่อนข้างสำคัญนะคะทุกคน เวลาที่เราตีเมอแรงที่ speed แรงเกินไปนะ มันจะฟูอย่างรวดเร็วนะคะ คือมันฟูแล้วมันก็จะแข็งเลย แล้วก็จะแก้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเมอแรงแบบแข็งเป็นก้อนเมฆเลยแบบนี้ค่ะ เราก็ตัดสินใจทิ้งไปเลย แล้วก็ตอกไข่ทำใหม่นะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆตีด้วย speed กลางประมาณนี้นะคะ อ่อนถึงกลางเนาะ โอเคค่ะ เราก็จะ เกือบจะได้แล้วนะคะ ก็จะตีไปเรื่อยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเราตีไปทั้งหมดนะคะ 6 นาทีเลยเนาะ ให้ทุกคนคีปที่เวลา 6 นาทีเลยนะคะ ก็จะได้เมอแรงนะที่ตั้งยอดแข็งในระดับนี้นะคะ ประมาณนี้นะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนิดนึงนะคะ คือยอดเนี่ยมันจะมีความที่แบบโค้งลงมานะคะ ก็คือตั้งยอดแข็งแต่ว่าจะมีความโค้งลงมา เล็กน้อยประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเช็คดูนิดนึง เวลาเช็คนะคะ ก็ทำแบบนี้เลย ก็คนๆนะคะ ดึงขึ้นมา นี่ค่ะ จะได้แบบนี้เนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเมอแรงนี้นะคะ ไปผสมนะคะ กับตัวเค้กเนาะ ในวิดีโอถัดไปเลยค่ะ